เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะไปบุกบ้านคนเช่นเคยครับเราเป็นคนไม่ดีไงเราก็ ต้องไปปล้นบ้านคนอย่างนี้เลยครับไป แล้วมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะโดนโถมหลายคนปะเหมือนเมื่อวานอะไรอย่างนี้เนี่ย เมื่อวานนี่บอกเลยครับว่าเยอะจริง โดนโถมทีนี้เป็น10อ่ะ แล้วมาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีแบบโถมเยอะๆปะเดี๋ยวเราก็มาหาบ้านกันเลยครับ นี่ เดี๋ยววันนี้ก็เหมือนเดิมหาบ้านที่แบบว่าบ้านใหญ่แล้วก็สูงๆนะ แล้วก็จะได้มีที่เล่นครับ สมมติว่าผมไปแบบไปปล้นบ้านเล็กอะไรอย่างเงี้ยอะไรก็ไม่ค่อยจุกได้ไง แล้วก็ต้องหาบ้านหลังใหญ่ๆว่าเดี๋ยวมาขับวนหากันแล้วกันไม่รู้ว่าจะมีเปล่า แล้วก็มาหาแถวๆนี้แหละนะ แล้วมาดูกันครับว่าผมจะโดนไล่ไหม ตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้ว แต่ก็ไม่รู้ว่ายังมีคนรู้สึกตัวว่ามีคนมาบุกแคมป์เนี่ย แล้วก็จะได้เดินชิวๆ โอ้โห แล้วดูบ้านแถวนี้นี่คือแบบโคตรเล็กอะ ที่ผมว่าเราไปเขตอื่นดีกว่านะ นี่เขต3ไป ผมว่าเอาบ้านหลังนี้ดีกว่าครับในที่สุดเราก็เจอ หลังนี้ที่ผมว่าน่าจะสูงสุดแหละครับมันก็แบบพอมีที่เล่นนะ แคมป์นี้ไม่ค่อยมีแบบบ้านใหญ่ๆเลย บ้านสูงอะไรงี้ โอ้โห แล้วมาดูดิ ไอ้พวกกับดักนี่คือเลเวล5เลย เฮ้ย ยังไม่ทันเข้าบ้านเลยครับเลยก็มีคนมาแล้วใจเย็น อ๋อ ดูดิ พวกนี้ไวจริง ขอเข้าบ้านหน่อย ตอนนี้ยังเพิ่งเปิดประตูอยู่เลยครับเลยก็มาแบบ มากันบ้านกันละ โอเค แต่ก็ต้องปาระเบิดแล้ว เว็บ เดี๋ยวผมก็จะวิ่งเข้าเลยครับถ้าไปยิงของพวกนี้เนี่ยเราก็จะเสียเวลานะ ขอเอาตรงนี้ก่อน โอเค ตอนนี้ก็หมดแล้วเหลือแต่หน้าบ้านนะแล้วก็จุกไป ป้อมเยอะจริง แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมก็จะอ้อมไปหลังบ้านเลยนะ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลายิงละ นี่ แล้วก็มาเปิดหลังบ้านเลย ตรงนี้ครับ แล้วส่งบ้านแบบนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเคยเรทเลย แต่ว่าบ้านหลังนี้ผมเคยปล้นนะวะ นี่ โอ้โห อันนี้ก็เลเวล5แต่ก็ยิงไปครับเผื่อว่าที่ผมจุกเนี่ยแล้วเราก็มาโดนไอ้นี่นะ แล้วก็ยิงไว้ก่อนแล้วกัน แต่บ้านนี้คุ้นๆจริงเหมือนว่าจะเคยมาเรทละ มา โอเคพังแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยก็มีจุดสีแดงมาครับ2จุด ก็แสดงว่ามี2คนนะ มากันแล้วใช่ไหม นี่ตัวเมื่อกี้ครับมาแบบเจ็บเลย แล้วก็ตัวนี้เกือบตายเกราะหายแล้ว นิดเดียวครับ เอาระเบิดไปแล้วก็ยิงรอ เฮ้ย ตายปะ โอเคน่าจะตายครับ เดี๋ยวมาหาที่เล่นต่อ ไม่รู้ว่าบ้านนี้เนี่ยจะขึ้นข้างบนได้ปะ อยากขึ้นไปบนเพดานครับอย่างนี้ต้องแบบมาลองโดดดู เฮ้ยข้างบนนี่มีอีกชั้นหนึ่งว่ะ มันขึ้นจากทางนี้สวย อย่างนี้บอกเลยครับว่าผมเล่นได้เลย เพราะว่าคนจะขึ้นมาเนี่ยมันก็มีแค่บันไดนี้นะ และเราก็ยิงบันไดทิ้งครับ แต่ว่าจังหวะนี้ขอยิงพวกนี้ก่อน มันมาแล้ว โอเคอะไรก็ตายครับ ผลนี้มีอะไรไหม นี่มันก็เป็นที่โล่งๆนะแต่ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ยิงบันไดทิ้ง แค่นี้มันก็ขึ้นมาไม่ได้เลยครับ แล้วก็จะอยู่บนนี้แล้วก็ยิงไป แล้วก็จะโดนโถมแบบนัวๆผมยิงอันนี้ด้วยแล้วกันว่ะ เดี๋ยวคนมันก็จะโดดได้นะแล้วก็ยิงผมจากตรงนี้เนี่ย อะไรที่โดดได้แล้วก็ยิงไว้ก่อนแล้วกันครับ เติมกระสุนหน่อยแล้วกันแต่ว่า ไอ้ทักษะนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนดีกว่าครับ ปกตินี่ผมจะใช้เป็นกับระเบิดใช่ปะ แต่ว่าอยู่บนนี้ก็คงไม่ต้องใช้แล้วครับแล้วก็เอาเป็นเลือดแทน นี่มันนี้ก็ยังขึ้นได้ครับอย่างนี้ก็สวยเลย แล้วก็ยิงจากบนนี้เลยนะ เฮ้ย มีมอไซค์มา กำลังเสริมมาแล้ว แต่ว่าไกลเกินครับยิงไปนี่ damage น้อยมากอ่ะ เฮ้ย จะวิ่งไปอย่างนี้เลย แต่ก็ไม่ตาย ถ้าเป็น snipe นี่คือน่าจะตายไปแล้วนะ ผมเล่น AK ครับแล้วก็ยิงอย่างนี้แหละ เฮ้ย ตัวนี้กลับตาย น่าจะ warp มาแบบตอนที่เพิ่งตายอ่ะแล้วก็เลือดน้อย ตัวนี้ก็ด้วยเฮ้ย เมื่อกี้นี่แบบเลือด low มากเลยนะ อีกนิดเดียวก็น่าจะตายละ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ นี่อะไรก็ตายไป อยู่หลังต้นไม้นะแต่ก็เห็นชื่ออยู่ แต่ว่าบนบ้านต้นไม้เนี่ยมันก็สามารถขึ้นได้นะ ถ้าขึ้นมานี่คือน่าจะยิงผมได้อะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับแล้วก็พอมีที่หลบอยู่ ตรงนี้มีคนว่า มีวางป้อมปืนซะด้วย นี่ขาใครวะเนี่ย ยิงไม่เข้าก็น่าจะเป็น NPC ครับ เฮ้ย ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้วิ่งแวบแวบ เฮ้ย แล้วผมเจอตู้อาณาเขตว่ะ อันนี้ผมเจาะเล่นๆนะ กะว่ารอบนี้จะมาแบบมายิงเล่นครับ ไม่สนตู้เลย แต่ก็เจอมา อย่างนี้ก็สวย เราได้ตู้อาณาเขตมาแล้ว เฮ้ยใจเย็น นี่มีคนขึ้นมายิงผมว่ะ บอกเลยครับอะไรที่กระโดดได้เนี่ยมันก็จะมาโดดยิงเรานะ นี่ มาเดี๋ยวไปยิงทิ้งครับ แล้วก็พังไป แล้วก็เป็นเก้าอี้ด้วยเอาให้หมดเลย นี่ครับ ตัวนี้ส่องหาผมอยู่ว่ะ แล้วก็อยู่วันนี้ไปไหนไม่ได้นะ นี่แต่ก็ยังดีครับวันนี้มันก็ยังพอแบบมีห้องให้หลบอยู่นะ เดี๋ยวถ้ามันขึ้นมาเนี่ยเราก็เข้าไปในห้องแล้วก็ จะฉีดยาได้นะ ในห้องนี้เลยครับ แล้วก็ดีอยู่ ถ้าเป็นโล่งๆนี่จบเลยนะขึ้นบนบ้านต้นไม้แล้วก็ยิงได้ละ นี่อยากเอา แล้วก็ร่วงไป เฮ้ย นี่ตัวนี้ยังอยู่อ่ะโอ้โห แต่ก็ ไปอยู่ชิดผนังละมองไม่เห็นแล้วเนี่ย นี่ แต่บ้านนี้มีทางขึ้นแค่ทางเดียวนะแล้วผมยิงไป แล้วมันก็ขึ้นมาไม่ได้แล้วครับดูดิ นี่ไง อย่างนี้เราก็อยู่ยิงยาวๆบอกเลย ตอนนี้จุดแดงนี่คือเริ่มหลายจุดเลยครับ กำลังเสริมน่าจะเริ่มมาแล้ว เพราะว่าผมอยู่ยิงไปนี่คือมันก็สักพักแล้วไง นี่แต่ว่าพวกนี้ที่อยู่นอกกำแพงว่ะดูดิ ไม่เข้ามาเลย อ๋อ แล้วเราก็ยิงยากครับเพราะว่ามันจะสแนปกำแพงนะเฮ้ย ตัวนี้เข้ามา เอาระเบิดไป นี่โอ้โหดูดิ มาเราปาระเบิดว่ะ มันนึกว่าผมจะลงไปใช่ไหม ผมไม่ลงหรอกนะ กระสุนใกล้หมดละมาเติมหน่อยแล้วกัน เฮ้ย มาแล้วเฮ้ย แล้วมีคนวาดมาชัวร์ ขอยิงหน่อยแล้วกัน โอเคแล้วก็ร่วงหนึ่งครับตัวนี้น่าจะวาร์ปมา น่าจะตามเพื่อนมาครับ แล้วก็นี่ไง เราไม่ต้องไปฉีดยาแล้ว ยิงต่อได้เลย เพราะว่าผมเปลี่ยนมาเลยนะไม่ได้ใช้กับระเบิดละ เพราะว่าบ้านนี้ไม่ต้องใช้นะ มาเมื่อกี้ก็ยิงล้มไปสอง เมื่อกี้มีคนยิงมาจากข้างหลังเนี่ยไปไหนละ เฮ้ยนี่ และก็ร่วงไป โอ้ย หลังก็มีครับ ไปแล้ว ตรงนี้ก็มีครับเลยย่อบนบ้านต้นไม้ก็มี มันก็สามารถจะยิงผมได้แล้วนะ เดี๋ยวมาฮิวเลือดก่อนแล้วกัน แต่ว่าทำไมผมกดปืนฮิวไม่ติดวะเนี่ย ชิบหายแล้ว นี่โอเคได้แล้ว ดีที่ไม่เป็นตอนที่บวกนะไม่งั้นที่จบแน่ ไปครับตอนนี้ก็กดโดรนมาแล้ว แล้วตัวนี้ก็ร่วงไป ไปฮิวก่อนแล้วกันตอนนี้ก็ต้องเริ่ม save ละ เพราะว่ามีคนจะเล่นผมนี่หลายตัว ในจุดในบ้านนี่คือหลายตัวมาก เดี๋ยวผมโดน snipe เม็ดเดียวผมว่าน่าจะร่วงเลยนะตอนที่ผมไม่มีไอ้เกราะเนี่ย แล้วก็ต้องรอเกราะขึ้นก่อน แล้วก็ค่อยเล่นใหม่ครับ อาจจะได้ไม่ตายนะ แล้วก็ร่วงไป ยืนนิ่งแบบนี้ มีอีกไหม เฮ้ย จะปาระเบิดขึ้นมาว่ะเดี๋ยวไม่ขึ้นนะ โอ้ย คนนี้ตกลงไปว่ะ ในบ้านนี่รูอย่างเยอะ เฮ้ย โอ้โหเกือบตาย แล้วก็รอดว่ะไม่ตายเฉยเลย อันนี้บนบ้านต้นไม้นี่2ตัวเลยนะ เริ่มรู้เลยครับว่าขึ้นได้ ก็เลยขึ้นไปยิงนะ แต่ก็เอาครับเราก็ยิงได้นะ มาดิเฮ้ยระเบิดมา โอ้โห เฮ้ย และก็ร่วงไปแต่ว่ากรอบผมหาย save หน่อยแล้วกันตอนนี้หลายคนน่ะ และมีตัวอยู่ไกลๆด้วยนะตอนนี้ระแวงอย่างเดียวครับว่าจะเป็น snipe เนี่ย เพราะว่าโดน snipe เม็ดเดียวผมก็ตายละ แล้วก็ต้อง save หน่อย ผมยังไม่อยากตาย โห ตอนนี้เวลาเหลือประมาณสัก 3-4 นาทีครับ แล้วปัญหาใหญ่นี่คือกระสุนผมหมดไป เราต้องบวกแล้ว ยื้อไปก็เท่านั้นครับ โอ้ย เอาว่ะแต่นี่มาเลยครับ2ตัว กระสุนหมดละ ปืนฮิวต่อแล้วกันได้อยู่ นี่ไงปืนฮิวบ้างเฮ้ยเกราะหายละ อันนี้เกือบตาย โอเคได้อยู่
พอโยกมาใช้ปืนฮิวแล้วกูเริ่มรู้สึกไม่ค่อยกลัวอะไรแล้ว
แล้วก็ร่วงไปครับ ตอนนี้ร่วงไปแล้วนะ2 ตัว
รู้สึกแม่งเล่นง่ายกว่าเดิมอีก
แต่ว่ากระสุน AK ผมนี่เกือบหมดแล้วว่ะ เหลือแม็กกว่าๆแล้ว โอ้โห ตรงนี้มีป้อมไฟด้วย
แต่ยังต้องทำปืนอีกตั้งหลายกระบอก
เอาว่ายังได้อยู่ครับถึงกระสุนจะน้อยแต่ก็ยังได้แต่ว่าตอนนี้จะหมดจริงละ
ทำปืนแต่โลหะหายากแม่งไม่เป็นใจว่ะ
เฮ้ยมาแล้ว
ซื้อเท่าไหร่ก็ไม่พอ
เฮ้ยตัวนี้เกือบตายแต่ว่ากระสุนผมนี่เหลือ2นัดเอาดิ สวย ตอนนี้ตัวเมื่อกี้ร่วงครับแต่ว่าผมต้องจุกก่อนเลยก็ฉีดยา รอดไหมโอเคอะไรก็ตุย กระสุนหมดนะอย่างเอาอ่ะ อยู่ต่อมันก็เล่นยากครับอยู่บนนั้นก็ต้องมีกระสุนนะแต่ก็ลงอย่างนี้โคตรบันนะข้างล่างก็มีหลายคนเลย แต่ก็เอาอยู่ แต่ว่า quest ผมนี่สำเร็จว่ะเพราะว่าผมได้ตัวอาณาเขตมานะ เดี๋ยวไปส่ง quest กัน นี่ รับมาเลย
For opening homestead gates.
แล้วก็จะได้มา250 silver กับแต้มทักษะ120นะแต่ว่าได้น้อยมากครับแต่เราก็ไปเล่นเพื่อเอาสนุกนะ มาแต่ว่าตอนนี้กระสุนหมด แล้วก็ไปเอากระสุนหน่อยแล้วกันแบบประหยัดงบแต่นี้งบไม่ค่อยมีเลย แล้วก็ต้องเอาของฟรีอย่างเงี้ยเลยนะ นี่ แล้วก็กดมา แค่นี้เลยครับแล้วก็จะได้กระสุนมานะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็มาเอาได้ครับ มันก็จะมี magazine มันก็จะติดอยู่ในปืนนะแล้วก็พอเล่นได้อยู่ มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับสำหรับคลิปปล้นบ้านนะแล้วก็มาสั้นๆครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบายครับทุกคน